สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะประจำปักแรกของเดือน มกราคมนะคะดูซิว่าเดือนแรกของปี 2565 ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะปักแรกของคุณ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คิงถือเหรียญนะ <laughs> นะคะอ่ะ โฟกัสไหมจ๊ะ อ่ะโอเคค่ะก็ราชาถือเหรียญนะคะหรือ King of Pentacles Keyword ของราชาถือเหรียญง่ายเลยง่ายๆมากจริงๆนะคะ เขาจะไม่มานั่งมาเสียเวลาเขาจะไม่มานั่งเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่ มองความสัมพันธ์ที่เป็นจริงๆเท่านั้นแต่รักใครรักจริงนะราชาถือเหรียญอะถ้ารักแล้วก็คือรักเลยมั่นคงมีความมั่นคงค่ะมีความมั่นคง แต่ก็เขาจะมองทุกอย่างด้วยเหตุและผลตัวคุณเองก็จะเป็นอย่างราชาถือเหรียญเช่นเดียวกัน มองทุกอย่างด้วยเหตุและผลแล้วก็จะไม่มานั่งเสียเวลากับอะไรที่มัน ไม่ควรเสียเวลา สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีสิงห์ ก็ไม่ happy นะ จริงๆคุณรักใครคนนึงนะ อยู่ในใจของคุณค่ะ คุณรักใครคนนึงแต่เขาไม่ได้สนใจคุณเท่าไหร่เขาไม่ได้มีทีท่าที่จะสนใจคุณเท่าไหร่ แล้วลึกๆคุณรอหรือไม่รอนะคะความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะตัดใจหรือไม่อยากตัด แต่เขาดูไม่สนใจคุณแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมองคุณในด้านลบแต่คุณเองก็ไปไหนจากเขาไม่ได้เพราะเหมือนกับว่าคุณเองก็มีเรื่องที่ต้องช่วยเหลือเขาหรือมีเรื่องที่ต้องช่วยเหลือกันตลอดบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ นะคะ นี่ นะ บางคนคุณอาจจะเจอคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วด้วยป่ะนะบางท่านเจอรักซ้อนอะไรต่างๆนานาหรือว่าปัญหาอุปสรรคเรื่องของครอบครัวนี่แหละคุณอาจจะเป็นแค่แฟนกันหรือเป็นคนที่ดูใจกันอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องของครอบครัวนี่แหละนะคะเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปไหนต่อไม่ได้หรือปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี้ยเกิดจากครอบครัวฝ่ายเขาก็ได้หรือฝ่ายคุณก็ได้นะคะเป็นสิ่งที่คุณกังวลอยู่ อ่ะ ดูต่อค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ค่ะ กับสิ่งที่มันเกิดไปแล้วในอดีตที่เคยทำคุณเสียใจ นะคะแต่เขาก็ รู้สึกถามว่ารักคุณไหมมันเป็นไพ่หนึ่งเหรียญรักนะคะแต่ว่าความรักของเขามันเป็นความรักที่มั่นคงนะให้กับคุณอ่ะเป็นความรักมั่นคงแต่มีเหตุและผลก็เหมือนกับว่าเขารักคุณ แล้วคุณควรจะได้รับในสิ่งที่คุณควรได้รับในสิ่งไหนแค่นั้นเอง นะคะคือคุณทำอะไรให้กับเขาเขาก็ให้คุณในสิ่งนั้นเป็นความรักแบบนี้นี่คือความรักที่เขาให้กับคุณ นะคะ บางท่านก็อาจจะคุยกับคนอยู่ไกลต่างชาติอะไรอย่างนี้นะคะ คุณมีปัญหากันเรื่องระยะทางด้วยหรือเปล่าในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เหมือนเขาก็ต้องการอนาคตของเขาเหมือนกันคือเขามีเส้นทางทางเลือกของเขาที่เขาอยากจะแบบ มองในเรื่องของอนาคตของเขาว่าเขาจะไปที่ทางไหน เหมือนตอนนี้เขาก็คิดที่จะเลือกในเรื่องของอนาคตของเขามากกว่าที่ยังไม่คิดที่จะเลือกคุณจริงๆจังๆขนาดนั้นหรือเขาจะเลือกคุณไปพร้อมกับอนาคตของเขาด้วยเท่านั้น นะคะ ไม่มีการเลือกคุณแล้วก็ทิ้งอนาคตเด็ดขาด มีความรักให้คุณอยู่ค่ะแต่เป็นความรักที่ ความรักของเขาเป็นหนึ่งเหรียญอะความรักหนึ่งเหรียญคืออะไรความรักหนึ่งเหรียญคือเป็นผู้ให้และผู้รับเสมอกันนะ ก็คือคุณทำอะไรให้เขาอะคุณดีกับเขาเขาดีกับคุณอย่างเงี้ย ถ้าคุณร้ายกับเขามาเขาร้ายกลับประมาณนี้นะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สี่เหรียญค่ะ The Tower อีก คุณจะไปรู้ไปเห็นอีกค่ะว่าเขาทำผิดกับคุณอีกทำให้คุณเศร้าเสียใจอีกแต่คนคนนี้จะแสดง อะไรกลับมารู้ไหม รักตัวเอง ไม่ได้แสดงทีท่าว่าจะ ดีอะไรกับคุณมีเหตุที่จะต้อง จะแบบคุณไปจับได้อีกว่าแบบคุณหลอกลวงฉันเรื่องนี้อีกแล้วเหรอคุณปิดบังฉันเรื่องนี้อีกแล้วเหรอมันจะผุดขึ้นมานะคะ แต่ตัวเขาเองเหมือนจะตั้งกำแพงตั้งการ์ดไว้เลยว่าแบบ ไม่ยอมให้คุณมาควบคุมเขาหรือว่าไม่คิดที่จะยอมรับหรือพูดอะไรทั้งนั้นเขาจะไปอยู่ในพื้นที่ของเขา นะคะ เรื่องนั้นคืออะไรอ่ะ อาจจะไป รู้เห็นอีกว่าเขาอ่ะ มีใครอีกคนนึงหรือว่าไปเห็นไปรู้ว่าเขาไปเที่ยวกับใครไปคุยกับใครไปเจอใครที่ไหนนะคะเป็นเรื่องของมือที่สามนี่แหละ นะคะที่จะเข้ามา แล้วก็อีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่เป็นคู่รักกันนะคะแล้วมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่ในเรื่องของมือที่สามเรื่องปัญหาต่างๆจุกจิกในเรื่องของครอบครัวอยู่ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะ มีปัญหาเรื่องลูกอีก จะเป็นเหตุที่ทำให้ต้องมีปัญหากันอีกค่ะ คือลูกไม่ได้เป็นปัญหาหรอกแต่ว่า ลูกจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณจะต้องแบบมีเหตุเรื่องลูกต้องทะเลาะกันเรื่องลูก นะคะ อีกนะ อันนี้คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แต่มันจะเป็นอย่างนี้เขามึนตึงใส่คุณแต่คุณจะประคับประคองความสัมพันธ์นะคุณจะเป็นคนคอยประคับประคอง นะคะส่วนเขาจะเป็นคนนิ่งเงียบต่อไป แล้วคุณจะไปอ่ะแล้วอีกนิดนึงเจาะลึกนิดนึง ปัญหาของความสัมพันธ์ที่คุณไปเจอว่าเขาไปอาจจะแบบเฮ้ยมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์เขาคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวเขาหนึ่งเป็นคนที่ทำงานหรือเปล่าเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วมันทำให้คุณช็อกเพราะได้ให้ The Tower ออกมานะคะทำให้คุณช็อกว่าโหคนใกล้ตัวยังไม่เว้นหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างในกรณีบางท่านบางคนบางกรณีอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังมากๆนะคะเพราะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณโดยทีเดียวนะ นะคะโอเค ทีนี้มาดูกันต่อ อีกใบหน่อยสงสัยจังเลยหมอขอแอบดู The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไม่ได้เจอแค่นี้ด้วยเจออีก อาจจะเจอที่แบบช็อกที่แบบเฮ้ยไม่คิดว่าคนนี้จะเป็นอีกคนนึงที่เป็นประเด็นทำให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกัน มันจะมีปัญหาจุกจิกเยอะแยะมากมายขึ้นมาแล้วไปเจออีกก็มีอีกหลายๆคนนะคะ นะคะโอเค ทีนี้มาดูกันเรื่องคนโสดบ้างค่ะคนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ไม่ดีนะ จะเจอคนใหม่นะ มีแรงดึงดูดต่อกันมาก อาจจะเป็น one night stand ก่อนแล้วอยู่ๆก็ไปมีใจให้กันแต่สุดท้ายจะไปรับรู้ทีหลังว่าเป็นรักสามเศร้านะคะ บางท่านอาจจะเจอชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้คุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรดูดิเปิดจูหัวมาก็10 ดาบแล้วอะและต่อไปเป็นทั้ง Devil เป็นทั้ง3 ดาบแป้งให้ดูเลย เนี่ยนะคะ แต่เปิดแค่ใบเดียวพอแล้วนะ ต่อค่ะทีนี้มาดูสถานการณ์อะไรเพิ่มเติมกับสถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ มันมีเรื่องที่จะต้องให้แบบเป็นเหมือนม้าศึกอะต้องสู้รบกันตลอดเวลาทั้งสงครามเย็นสงครามจิตวิทยา นะคะ มีเรื่องให้ต้องค้นหา เงียบใส่กันแล้วก็กลับมาคุยกันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปเจออีกไปเห็นอีกก็เอาอีกปัญหา เหมือนคุณจะต้องเหนื่อยกับการต้องตามอารมณ์คนคนนี้นะ ทีนี้มาดูสถานะ การของคนมีคู่อีกนิดนึง Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันความสัมพันธ์ไม่มี passion เลยเงียบ เหมือนอยู่กันแบบ roommate อ้าว สิงห์ มีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า อาจจะเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าที่มีหรือตัวเขาเองก็ได้นะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะแต่แป้งให้น้ำหนักไปทางที่ว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณนะคนมีคู่เป็นชาวธาตุน้ำแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายชาวราศีสิงห์แล้วมาดูแฟนก็มีเกณฑ์ที่ แฟนคุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามา แต่นี่เป็นดวงทั่วไปนะคะแป้งขอย้ำมันเป็นดวงทั่วไปนะคะอย่าเพิ่งไปด่าแฟนฉันไปดูดวงมาไม่ได้นะมันต้องใช้วิจารณญาณนะคะ โอเคนะอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ การงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ โอ้ยกลับมาจากเที่ยวมีเกณฑ์ที่ต้องสะสางเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับการทำงาน นะเต็มเลย ทุก เรียกว่า ทุกอาชีพไม่ว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่เจ้าของกิจการนะคะงานกำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่ แล้วมันมีเกณฑ์ที่ว่า คุณต้องรีบจัดการงานให้ดีเลยนะต่างๆโปรเซสงานต่างๆให้ดีนะเพราะมีเกณฑ์ที่ว่าพอกลับมาแล้วคุณกลับมาคุณจะกลับไปแก้ปัญหางานที่มันค้างไม่ได้บางตัวแล้วด้วย แล้วจะเป็นปัญหาให้คุณต้องรอต่อไปเป็นปัญหาที่ต้องอดทนต้องเหนื่อยยากด้วยนะคะ ลองไป adapt คำทำนายเอาแล้วก็ไปปรับคิดดูนะว่าจะต้องจัดการอะไรงานตรงไหนฉันขาดตกบกพร่องเอาไว้หรือเปล่าเพราะว่ามีเกณฑ์ที่พอกลับมาจากเที่ยวแล้วจะกลับไปแก้ไขงานตรงนั้นไม่ได้แล้ว ทีนี้มาดูกันที่สถานะทางการเงินของคุณค่ะจะเป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เดทออกมาคืออะไรจ๊ะเธอ อ๋อเข้าใจแล้ว judgment ด้วย บางคนจะได้รับมรดก หรือถ้าก่อนหน้านี้เคยสูญเสียญาติไป เคยสูญเสียคนสำคัญไป มีเกณฑ์ที่การคุยเรื่องมรดกอะไรต่างๆจะ เคลียร์กันอย่างลงตัวในช่วงปักนี้ นะคะแล้วส่วนทั่วๆไปงานของคุณ ใครขายที่ดินอยู่ทำอสังหามีเกณฑ์ที่จะขายคอนโด ขายที่ดินได้ นะคะแล้วก็ เงินยังมีใช้มีกินมีใช้อยู่ นะคะ6ถ้วยคือ6ไม้คือ นี่เลยใครรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการอนุมัติเรื่องของธนาคารมีเกณฑ์ที่จะอนุมัติผ่านในปักนี้ นะคะเนี่ยก็ขึ้นไพ่ใบนี้มานะคะบางทีแป้งก็ไม่ต้องเปิดหมดหรอกนะคะแป้งมีหน้าที่พยากรณ์ให้ฟังเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเราบางทีแป้งก็เปิด เปิดดูในกองแล้วก็มาอธิบายให้ฟังเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากกว่านี้แต่ก็จะมีแหละค่ะที่เปิดสอนถ้าคุณไม่เรียกว่า เป๊ะ มีคิดไว้อยู่ว่าจะเปิดสอนนะจ๊ะไม่ต้องกลัวเลยนะคะคิดไว้อยู่แล้ว ก็จะบอกว่าที่มาที่ไปคืออะไรประวัติเป็นแบบไหนแล้ววิธีการทำนาย เป็นไปในทิศทางใด นะคะอย่างง่ายๆถ้า keyword กันเรื่องของการ ทำนายเราต้องรู้ก่อนว่าไพ่นี้เป็นไพ่อยู่ใน major หรือ minor นะคะมีอิทธิพลอะไร นะคะแล้วก็ประวัติความเป็นมาของ ไพ่ Hermit คืออะไร นะคะแล้วก็อิทธิพลของเขาคืออะไร นะคะที่เขาต้องเป็นอย่างนี้ นะคะเพราะประวัติเรื่องราวของไพ่ใน ชุดแรก Major Arcana เนี่ย สามารถมาทำนายได้นะคะ แต่ที่สนุกอย่างหนึ่งคือไพ่ที่เป็นไพ่ ไพ่ที่เป็นไพ่ Minor Arcana อย่างเงี้ย นะคะสนุกก็คือ1 2 3 4 5เนี่ยเขาจะบอกอะไรสี่ถ้วยเขาจะบอกอะไรสี่ถ้วยควรต้องดูอะไรก่อนเราต้องคำนึงถึงอะไรสี่ถ้วยต้องดูจากพลังงานของอะไรธาตุน้ำ ธาตุน้ำมีลักษณะเป็นอะไรถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการไปอ่านระบบธาตุต่างๆก็จะดี นะคะแล้วก็ เขาทำอะไรอยู่ในภาพนะคะ พลังงานของเขาเป็นลักษณะยังไงเขาเป็นไพ่หมายเลขที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย เยอะ เคลียร์งานอยู่นะจ๊ะที่รัก คิดสอนบทสอนอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ปีใหม่นี้เดินทางปลอดภัยรักษาสุขภาพ Happy New Year มีความสุขมากๆในทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ในทางที่ดีขอให้คุณมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายความรักสุขสมหวังมีสติในทุกๆเรื่องนะคะ โอเคประมาณนี้ทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ